แนวทางการลงเกลือในบ่อกุ้งบ่อปลาการแขวนเกลือดีกว่าการลงตุ้งเดียวครับ เพราะว่ากุ้งปลาต้องการที่สุดคือโซเดียมครับ ทุกท่านครับ วันนี้ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ในการแขวนเกลือก็คือเอากระสอบอาหารกระสอบเคลือบกระสอบมันของกุ้งปลานั่นแหละครับ เอามาเสร็จปั๊บก็ใส่เกลือลงไปตามต้องการนะครับ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น อย่าให้ปากถุงจมน้ำนะครับ ส่วนของการจะให้เกลือละลาย ปริมาณเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับระยะเวลายาวเท่าไหร่ ให้คุณใช้ตะปูเจาะตรงก้นนะครับ ถามว่าผมจะบอกว่าเจาะ1รู2รู5รู10รู บอกไม่ได้ครับ ขออย่างเดียวคือให้คุณทดสอบด้วยตัวคุณเองเพราะว่าแรงน้ำแรงกระเพื่อม หรือการไหลของน้ำหรือความนิ่งของน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาของการทำละลาย แต่อยากจะบอกว่าใช้กระสอบเคลือบแล้วตะปูเจาะตรงก้นกระสอบทำเท่านี้ครับ คุณจะรู้ว่านี่คือวิชาที่สุดยอดครับ จากใจมิสเตอร์เกษตรทีม